สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับวันนี้ก็ทำสองคลิปแล้วนะฮะจริงๆอาจอยากจะทำอีกคลิปหนึ่งนะไม่ไหวแล้วเอาสองคลิปไปพอนะฮะเย็นนี้ครับโปเกมอนสปอตไลท์เอานะครับก็คือชั่วโมงสปอตไลท์นะครับทุกวันอังคาร วันนี้เป็น Tangela ครับผม เป็นโปเกมอนธาตุพืช นะฮะธาตุพืชหรือหญ้านะครับผม กิจกรรมนะฮะ Spotlight Hour จะเกิดเกิดขึ้นทุกวันอังคารนะครับเวลาหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่ม ตามเวลาท้องถิ่นครับบ้านใครบ้านมันประเทศไทยก็หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มญี่ปุ่นก็หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มแหละ นะครับวันนี้นะฮะจะปล่อย Tangela นะครับออกมานะฮะทั่วโลกเลยนะครับหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เป็นโปเกมอนที่ดีนะฮะเอาไป พี วี พี ได้นะครับผมก็เอาไป พี วี พี สนุกได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมทำคลิปก็อยากออกบอกว่าออกมากันนะครับเพราะวันนี้ได้ Double Stardust นี่ตบมือหน่อย นะฮะเพราะว่า Stardust เป็นสิ่งสำคัญนะครับเอาไว้ใช้พัฒนา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเลเวลโปเกมอนเวลาเรากด Power Up นะครับ แล้วก็ใช้ในการเพิ่มท่า ใช้ในการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ Stardust จึงเป็นสิ่งสำคัญใช้เยอะมากที่สุดในโปเกมอนโกแล้วนะครับ ลองมาจาก candy เอ้ย candy จะเป็นรอง Stardust ด้วย Stardust ใช้เยอะมากนะครับผม แล้วก็โปเกมอน Tangela นะครับตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ Tangle นะครับแปลว่า ยุ่งเหยิงนะครับตัวมันก็น่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรดีได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวก อะไรอ่ะเคยเห็นขาเขาเรียกอะไรดีอะ พืชบางชนิดนะครับที่เป็นไม้เลื้อยไหมอ่ามันจะมีหนวดเอาไว้เกี่ยวพันอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยตามประมาณในรูปอ่ะนะครับก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวนี้แหละนะครับแล้วก็พัฒนาร่างพัฒนาเป็นตัวโปเกมอน Tangela นะครับผม วันนี้ได้ Double Stardust นะครับ นะฮะก็เปิด Star Piece ด้วยจะได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มาลุ้น Shiny นะฮะ Shiny ก็จะเป็นตัวสีเขียวๆนะครับถ้าใครอยากได้ candy เพิ่ม นะครับ ก็พัฒนาร่างเมกาโปเกมอนนะครับโปเกมอนเมกาอย่าง เจ้าอะไรนะ จิ้งเหลน นะฮะจิ้งเหลนพืชนี่นะฮะหรืออ่าวีโนซอลนะฮะ แล้วก็อาโบมาสโนนะครับอาโบมาสโนนะครับผม อ่ะก็พัฒนาร่างเป็นร่างเมกาช่วงเวลา ในหนึ่งชั่วโมงนะฮะจริงๆเมกาอยู่ได้แปดชั่วโมงนะ ก็พัฒนาร่างไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้ candy นะครับถ้าจับโปเกมอนธาตุพืชจะได้ candy เพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อแล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัว Tangela นะครับยังพัฒนาร่างเป็นร่างที่สองมาเป็นแทงโกนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวก อะไรนะมันจะมีพวก ปีศาจหนองน้ำอ่ะนะครับผมเคยอ่าน story เรื่องสั้นเรื่องอิดนะครับจะมีปีศาจหนองน้ำอยู่ นะร่างที่สองเขาจะใช้หนึ่งร้อย candy บวกกับนะฮะหินชินโอ นะครับหินชินโอมาจากไหนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากการ พี วี พี นะครับของผมเนี่ยเล่น พี วี พี ก็จะได้หินชินโอเยอะเลยนะครับผม ตัว ไอ วี เนี่ยนะครับถ้าใครจะหาตัว พี วี พี เจ๋งๆเลยนะฮะสำหรับลีก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ตัว Tangela เนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปสู้ได้ในเลเวล ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ไอ วี ศูนย์ สิบสาม สิบห้า นะครับ Tangela นะ แต่ถ้าใครจะเอาแทงโกนะครับไปเล่นลีกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ หนึ่ง สิบห้า สิบห้า นะครับจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย พอดี นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้สน ไอ วี พี วี พี อะไรเท่าไหร่ก็ ไอ วี ไหนก็เอาไปเล่นได้นะครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็คือท่านั่นเองนะครับ ส่วนลีก สองพันห้าร้อย นะฮะก็ต้องเป็นแทงโกตัวเดียวนะครับในร่างที่สองของเขา นะครับดันไปแถวเลเวลสามสิบแหละนะครับศูนย์ สิบสี่ สิบห้า เป็น ไอ วี ที่ดีนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีศูนย์ สิบสี่ สิบห้าแล้วคุณจะแพ้นะไม่ใช่นะครับ ไอ วี ไหนก็ได้เอาไปสู้นะครับเพราะว่าเวลาเราสู้ เราเอาพืชไปสู้น้ำอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องสู้ได้แหละไม่ว่า ไอ วี ไหนนะครับถ้าเรามีท่าที่เหมาะสมนะครับอ่าเดี๋ยว อ่าวันนี้นะครับหกโมงเย็นออกไปจับกันเยอะๆนะครับจะได้สตาร์ทเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูท่ากันนะครับว่า อ่าแทงโกกับ Tangela ถ้าจะเอาไป พี วี พี ใช้ท่าอะไรนะครับ ในส่วนของท่าที่จะเอาไป พี วี พี นะครับก็พอดี Tangela เนี่ยนะครับผมไม่แนะนำเอาไป พี วี พี เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับก็จะแนะนำเป็นแทงโกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนพืชนะครับตัวนี้จะแพ้ แมลงแน่นอนนะครับแพ้ไฟ แพ้ บินแพ้น้ำแข็งและแพ้พิษนะครับผมแพ้เนี่ยหมายถึงแพ้ท่านะครับ แล้วก็จะทนท่าไฟฟ้าทนท่าพืชทนท่าดินและทนท่าน้ำนะครับผม นะครับส่วนท่านะฮะในท่าของแทงโกนะฮะ charge move ไอ้ fast move ก่อน fast move จะเลือกเป็น Vine Whip ครับเป็นท่าของธาตุพืชนะครับ ส่วน charge move นะครับก็จะเลือกเป็น Power Whip นะครับซึ่งเป็นท่าพืชเช่นกันแล้วก็ Rock Slide นะครับเป็นท่าหินนะครับ Vine Whip ก็เอาไว้โจมตีโปเกมอนธาตุน้ำดินนะครับ น้ำดินไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับ ส่วน Rock Slide นะครับก็เอาไว้โจมตีโปเกมอนบินนะฮะซึ่งเราแพ้อยู่นะฮะและบินส่วนใหญ่กับบินกับไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันจะมาคู่กัน นะฮะ ก็เอาไปใช้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับเย็นนี้ก็ออกมาจับกันเยอะๆนะครับเพราะว่ามีสตาร์ดัสด้วยนะครับ ก็แดดร่มลมตกนะฮะออกมาเดินจับโปเกมอนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ